ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตร จัดตั้งขึ้นตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ได้มีประกาศฉบับที่ เก้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อทำหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ งานบริการเบ็ดเสร็จ งานบริการส่งต่อ การบริการข้อมูลข่าวสาร การให้คำปรึกษา ตลอดจนการปฏิบัติตามนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาล และเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาททั้งทางแพ่งและอาญา ช่องทางการให้บริการประชาชน หนึ่ง ยื่นร้องเรียนร้องทุกข์ด้วยตนเอง ณ ศาลากลางจังหวัดพิจิตร ถนนพิจิตรตะพานหิน ตำบลท่าหลวง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร สอง ยื่นเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านช่องทางไปรษณีย์ ที่อยู่ศาลากลางจังหวัดพิจิตร ถนนพิจิตรตะพานหิน ตำบลท่าหลวง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร รหัสไปรษณีย์ หกหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ สาม แจ้งเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านโทรศัพท์สายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด หรือเบอร์โทร ศูนย์ห้าหก หกหนึ่งห้า เจ็ดหกสาม สี่ ร้องเรียนผ่านช่องทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดำรงธรรม ดอท เอ็ม โอ ไอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรืออีเมล พิจิตร หนึ่งห้าหกเจ็ด แอท จีเมล ดอท คอม ห้า แจ้งเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านแอปพลิเคชัน เอ็ม โอ ไอ หนึ่งห้าหกเจ็ด ทั้งระบบปฏิบัติการ ไอ โอ เอส และ Android
ส่วนประกอบของคำร้องทุกข์ ชื่อและที่อยู่ของผู้ร้องทุกข์ เรื่องอันเป็นเหตุให้ร้องทุกข์ พร้อมทั้งข้อเท็จจริง หรือพฤติการณ์ตามสมควรเกี่ยวกับเรื่องที่ร้องทุกข์ ใช้ถ้อยคำสุภาพ ลายมือชื่อผู้ร้องทุกข์ ดำเนินการยื่นร้องทุกข์แทนผู้อื่นจะต้องแนบใบมอบอำนาจให้ผู้ร้องด้วย ขั้นตอนการดำเนินงานร้องเรียนร้องทุกข์ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตรรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ประสานงานหน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง และรายงานผลให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตรทราบภายใน สิบห้า วัน หน่วยงานรายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง ให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตรทราบ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตรรายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง ให้ผู้บังคับบัญชาทราบและพิจารณา ยุติเรื่องและแจ้งผู้ร้องเรียนร้องทุกข์ทราบ สิ้นสุดผลการดำเนินการและรวบรวมเรื่องไว้เป็นข้อมูลต่อไป นอกจากศูนย์ดำรงธรรมจะรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ทั่วไปแล้ว ยังรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคอีกด้วย ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้บัญญัติสิทธิของผู้บริโภคตามกฎหมาย ห้า ประการดังนี้ หนึ่ง สิทธิที่จะได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ สอง สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ สาม สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ สี่ สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา ห้า สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหาย ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตร เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ทางศูนย์ดำรงธรรมของเรายินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ